อัปเดตนะคะข่าวของสาวๆ Blackpink กันต่อค่ะ เห็นทาง Tokopedia นะคะมาปล่อยคลิปโปรโมทค่ะ งานโชว์ของสี่สาว Blackpink อย่างเป็นทางการนะคะ มีการแจ้งข่าวค่ะบอกแฟนๆค่ะว่า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะหนึ่งทุ่มตรงเวลาไทยค่ะ เตรียมตัวให้ดีค่ะ จะได้พบกันกับพวกเธอนะคะ ในรายการ ดับเบิลยู ไอ บี Indonesia K-pop Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งสามารถนะคะดูผ่านทาง YouTube ได้ไปพร้อมๆกันนะคะก็นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่านะคะที่ทำให้สาวๆค่ะต้องรีบบินกลับเกาหลีกันมานะคะ ทั้งลิซ่าแล้วก็เจนนี่นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะก็เช้าตรู่ของวันนี้นะคะเจนนี่แบล็คพิงค์ค่ะก็ถึงสนามบินอินชอนนะคะถึงที่เกาหลีใต้โดยสวัสดิภาพแล้วค่ะแต่ก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะคลิปโปรโมทของทาง Tokopedia ที่ปล่อยออกมาค่ะ ยังคงเป็นลุคเดิมนะคะ ที่เคยเห็นกันมาแล้วนะคะ ก็เลยต้องลุ้นกันค่ะว่า ยี่สิบห้า นี้เนี่ยสาวๆ Blackpink ค่ะ จะไปโผล่นะคะ ขึ้นโชว์ในรายการที่อินโดนีเซียนะคะ หรือว่าจะไปเป็นคลิปวิดีโอเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านเต้าลิสนะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆค่ะ ที่บินกลับมาก่อนนะคะ ขนาดว่าบินไปโปรโมทในรายการวิทยุนะคะ แค่ไม่กี่วันนะของอเมริกาค่ะคลิปสัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้ออกมาด้วยซ้ำเลยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าค่ะใน Most Request Live นะคะใน Worldwide with Romeo ของอเมริกาค่ะ เพลง Money ของน้องลิซ่าค่ะ ก็ถูก Request นะคะ ขอกันมากนะคะ จนขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ แซงหน้าเพลงดังๆของศิลปินหลายๆคนนะคะ ของอเมริกากันเลยทีเดียวค่ะ อาทิเช่นนะคะ Ghost ของ Justin Bieber นะคะ หรือว่า Need to Know ของ Doja Cat นะคะ เห็นแล้วเนี่ยก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะให้น้องลิซ่าเนาะอยู่โปรโมทยาวๆนะคะ ในอเมริกาค่ะ เพราะว่ากระแสของเธอนั้นกำลังไปได้สวยนะคะ มากจริงๆเลยค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะ ก็เตรียมตัวค่ะ จะได้ดูโชว์ของสาวๆ Blackpink นะคะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า